สวัสดีครับพี่น้องหลายๆคนกะบ่ทันฮู้การปลูกข่าปลูกจังไดเนาะพี่น้องเนาะ ส่วนมากหน้าฝนนี่สิบ่บ่ดีคือเป็นหน้าแล้งเด้อพี่น้องเด้อ นี่จะปลูกก็ปลูกตอนปีใหม่นะพี่น้องเด้อปีใหม่ไปหาไปหาหนาลงหน้าพี่น้อง เพราะว่าหน้าฝนน่ะมันปลูกแล้วมันจะเน่ามันจะตายพี่น้องนี่ครับผมนี่ มันจะแตกทีละครับผม หมดหน้าฝนเข้าหน้า หนาวไปหา หน้าแล้งเนี่ยเขาสิแตกแบบพี่น้องการปลูกข่าเขาต้องปลูกหน้านี่เด้อพี่น้องเด้อเนี่ยมึงพี่น้อง มึงพี่น้องนอเต็มเลยพี่น้องเห็นบ่นี่แต่นอเด้อพี่น้องนี่นี่ นี่มีแต่นอครับผมเนี่ยเขาสิออกแบบนี้พี่น้องเขาเห็นพี่น้อง การปลูกข่าครับผม นานี่แตกออกหลายพี่น้อง เป็นนาแล้งนะพี่น้องเด้อนาฝนเขาจะปลูกปลูกแล้วมันตายพี่น้องเนี่ย พอดีของเขานี่พี่น้องเมืองนอเขาเต็มเลยพี่น้องเนี่ย เนี่ย เนี่ยครับผม นอเต็มเลยพี่น้องเนี่ย ปลูกข่าต้องปลูกนานี่เด้อพี่น้องเด้อ นี่นี่พี่น้องมึงเนี่ยมึงเนี่ย นี่ตะนอเด้อพี่น้องเด้อนี่ นี่ครับผมแตกออก หลายครับพี่น้องเนี่ย การปลูกข่าครับผม จะปลูกนาแล้งนะพี่น้องเด้อนาฝนนี่มันตายครับพี่น้องต้องปลูกนาแล้งครับผม โอเคครับพี่น้อง สิ่งดีๆฝากพี่น้องครับผมการปลูกข่าครับผม